ไม่ต้องเกร็งอึ๊บ
มันมันเก็บเดียวแล้วมันก็เสร็จแล้วเห็นไหมเจ็บไหม
เจ็บไหมลูก
Encontré el patito Juan.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เกลลี่อยู่บิ๊กซีนะมาทำอะไรคะลูก
มาจากหู
มาเจาะหูใช่ไหมป้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าน้องเกลลี่จะเจาะหูสำเร็จหรือไม่นะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังหาร้านทองนะคะ เราจะไปเจาะที่ร้านทองกัน
เจอแล้ว
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านทองแล้วนะคะ เขามีบริการเจาะหูด้วย พร้อมเจาะหูหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว พี่ใหม่เจาะไหม
เราดูน้องเกลกัน
<laughs> นี่นะคะ ต้มหูนะคะ ต่างหูที่เราจะเจาะนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันก่อนว่าเราจะเอาอันไหน
พร้อมไหม พร้อมค่ะ ตอนนี้กำลังรอนะคะทุกคน แม่เกดบอกให้พี่ใหม่จอดด้วย แต่ว่าพี่ใหม่ไม่ได้เตรียมใจมานะคะทุกคน ใช่
นี่ค่ะเกลลี่ เกลลี่ พร้อมเจาะหูหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เขาจะเจาะเครื่องนะลูกนะ ไม่ใช่เจาะมือนะคะ เจาะแบบเครื่อง พี่ใหม่พร้อมไหมคะ
อย่าเลย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ทุกคนเริ่มจะเจาะแล้วนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
แป๊บเดียวแป๊บ เสร็จแล้ว
ตอนนี้น้องกำลังทำอะไรคะพี่ใหม่
กำลังอะไรเท่าไหร่แต้ม
อ่า ล่างล่างล่าง กำลังล่างนะคะ ว่าตรงหรือยังนะคะ จะได้เจาะเนาะ พร้อมยัง สู้ๆ พี่ใหม่พูดรอน้องสาวนะคะ รอว่าน้องจะเจาะแล้วเป็นยังไง
น้องเจาะพี่ใหม่ก็ต้องเจาะนะ
<laughs> พี่ใหม่ไม่กล้านะ
นะไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัว
อย่าดิ้นเด้อดิ้นให้เจ็บ
เพราะว่าเออห้ามดิ้นนะ ถ้าดิ้นเจ็บนะลูก หนูเป็นคนตั้งใจทำเองหนูต้องได้ ไม่ต้องเกร็งอึ๊บ ไม่ต้องเกร็งอึ๊บ
มันมันแป๊บเดียวแล้วมันก็เสร็จแล้วเห็นไหมเจ็บไหม
เจ็บไหมลูก นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรลูก
มันแป๊บเดียวก็เสร็จ
ได้ไหมอีกข้างหนึ่งได้ไหมคะ โอเค เก่งมาก
โอ้โห
เรียบร้อยค่ะ
เจ็บไหม อืมสวย
อ่าสวยแล้ว
พี่ใหม่สวยมาก
พี่ใหม่เอาไหมพี่ใหม่เอาไหมไม่เอาเหรอ
พี่ใหม่สวยมาก
อ่าโอเคโอเคไป
เร็ว
แป๊บเดียวไม่เจ็บ
เจ็บไหมลูก
แป๊บเดียวใหม่
เออมันจะคันๆใช่ไหมคะ
จะได้ใส่ตุ้ม
เดี๋ยวโตไป
ไหนเกลลี่ขอดูหน่อย
สวยเลย
ไหนดูซิ เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเอาหันข้างนี้
กลัวอะไรวะแป๊บเดียวไงแล้วไง
อ่า อย่างนี้นะคะ
น้องไม่ร้องเลยเอา
โอเค ไป <laughs> พี่ใหม่จะร้องแทนน้อง <laughs> ไปไปเลย พี่เกดรู้สึกยังไงคะ
ชิวๆค่ะ
ชิวๆใช่ไหมไปเก่งมากเลยตบมือนะ เย้คือคุณแม่กลัวมากนะแม่กลัวว่าน้องเกลจะเจ็บแล้วก็จะร้องไห้ใช่ไหมเพราะว่าพี่คนเจาะเขาบอกว่ามีคนร้องไห้เยอะมากเลยใช่ไหมลูกเออ จะร้องแทนน้อง <laughs> ไปกลับกัน นี่นะคะทุกคนตอนนี้เกลลี่มาถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเจาะหูครั้งนี้
สบายมากค่ะ
สบายมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เจาะแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ทุกคน
สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยั
คร บดูทันมาทันมาทำอะไรครับลูก
พอชี
เอ้าทำไมชีแตก ไปใส่แพมเพิร์สไปใส่แพมเพิร์สมีค่ะมิมี่สวัสดีค่ะ มิมี่สวัสดีค่ะลูก โอ้โหให้ เอฟ ซี ดูหน้าหน่อย ไม่ได้เจอนานเลยใช่ไหมอ่ะพี่เกลลี่ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากเจาะหูนะคะ ก็สามารถไปได้ที่ร้านทองนะ อันนี้ไม่เก็บพาเกลลี่ไปร้านทอง เขาจะใช้เครื่องเจาะเลยนะคะ
ต้องไปร้านทองสาขาใหญ่
อืม ใช่ อ่ะ โอเคค่ะเกลลี่
สำหรับคลิปนี้นะคะเกลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้เล่นอะไรคะ
Let's go.
อ๋อ สกูตเตอร์ อันนี้นะคะ สกูตเตอร์อันใหม่ โอ้โห ไปซิ่งใส่กระโปรงเลยเหรอคะ โอเคค่ะ ไปแล้ว ตอนนี้ใส่กระโปรงเล่น <laughs> ไปแล้ว